แก โห เรามา มาเป็น เป็น
เฮ้ย ผมทำเองอะขอโทษทีนะแต่ผมมีพวกพี่มีปัญหาเปล่า
ใครทำอะไรนายเหรอ
ฮะ เก่งเปล่าพี่ถ้าเก่งมา อะไรน้องคนน่ารักหลบไปพักก่อนไหมอุ้ยน้องทำอะไรอ่ะโอ้โหควงกระทาเก่งจังโอ้โหนั่นโอ้โหโยนสูงเลยระวังหัว โอ้โหเก่งขนาดนี้ยอมแล้ว
ยอมแล้วครับ
ขอคารวะครับ จีบได้นะพูดลอยๆถ้างั้น เป็นกันนะ รักคนนี้หน้าตาดีจัง
คำว่ารักถ้าพูดไม่ออก พักมาบอกด้วย KitKat เลย
อืม พักสักนิดแล้วเคี้ยวคิทแคท
คิดจะพักคิดจะรัก คิดถึง KitKat
Nestle, good food, good life.